ก็สวัสดีนะคะกับชาว YouTube วันนี้เรามาอยู่ที่ สวนอ้ายหมานนะคะ หรือว่าสวนพี่สมานที่เชียงรายนะคะเขาเรียกว่าปลูกทุเรียนทางยอดเนินเขานะคะเขาเรียกว่าปลูกเนินเขาเหมือนสวนที่จันทบุรีเลยปลูกแบบนี้ไปเลยค่ะเขาเรียกว่าปลูกตามไหล่เขาเลยค่ะปลูกได้ไหมคะใช้ผลิตภัณฑ์ของป่าแสวง
มาสองเมตรห้าสิบก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ
อ่า พอดีป่าเข้ามาแนะนำแนวทางให้นะคะ ว่าทำทุเรียนแบบไหนถูกวิธีพี่เขาใช้ยาป่ามาตลอดทุกขั้นตอนแล้วก็จะเป็นตัวแทนของเชียงรายด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูป่ากันไปถามกันว่า พอดีมาเจอพี่เขาทำแบบผิดๆอยู่นิดนึงที่เอา อะไรนะเบตาเบตาลิซิลสีชมพูนะไปทา ทาเพื่ออะไรทาเวลาทาแล้วรูที่เราเจาะไปมันจะไม่สมานนะคะจะไปถามป่ากันว่าใช่ไหมอะไรไหมว่าเป็นประมาณนี้ไปดูป่ากันจ้า
ตอนนี้กำลังรวบรวมพวกพวก แล้วก็กะจะให้พี่หมานเขาสั่ง
ใช่ฮะ
สั่งผลิตภัณฑ์ไปว่าใครจะใช้ก็
ได้ครับก็ ก็เดี๋ยวมาเอายาที่นี่กันกลุ่มนี้แล้วเดี๋ยวเวลาผมมาเนี่ย ถ้ามีผมมีเวลาว่างช่วงไหนเนี่ยผมจะขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้เป็นเรามาประชุมกันอบรมกันเป็นนั่นๆไปหรือว่าถ้าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยผมอยากให้
ครับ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 
พาพวกเราไปสักชุดหนึ่ง
ครับ
ไปที่โรงแรมแล้วก็ไป
ใช่
ไปดูงาน
อยากให้ไปหมดเลยเนี่ยเออ
ของเรา เนาะแล้วก็ว่าเราทำแล้วเราจะมีความเชื่อมั่นในยาเรายังไงในการผลผลิตของเราไงทำของป่าทำยังไง
ครับ
มันก็จะเป็นแนวทางแล้วก็ เราคิดก่อนทำก่อนเราได้เปรียบเรา
ถ้าใช้ยาป่าแล้วอ่ะ
เราก็จะขยายพื้นที่ได้เร็ว
ถ้าใช้ยาป่าแล้วอ่ะอย่าไปปนของยาตัวอื่นเพราะเวลาเราให้คำตอบเราจะตอบไม่ได้ใช่
ห้ามห้ามเด็ดขาดเลยถ้าไปใช้ยาตัวอื่นปนปุ๊บนี่มันจะมันจะเปลี่ยนเพราะว่าเนื้อหาข้างนอกเหมือนกันกระดาษเนี่ยเหมือนกันแต่เนื้อหาในเนื้อหาในยามันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ในขวดมันจะไม่เหมือนกัน
ป้าเมื่อกี้หนูถามนิดนึงค่ะพอดีค้างอยู่พอดีเห็นป่าแนะนำที่พี่เขาเอาสีชมพูไปทานอ่ะเบตาไปทานเนี่ย
อ่าไม่ได้
อ่า
อ่ามิฉะนั้นเราต้องล้างออกให้หมดเลย
พอทาแล้ว อ่า
ฮะเราฉีดเอาเครื่องพ่นยาฉีดออก
เวลาเดี๋ยวแผลมันจะไม่อุดกลับมาสมานเหมือนเดิมเนาะ
แต่ฉีดต้องระวังนะอย่าฉีดแรงเลยเดี๋ยวเปลือกมันจะกระเทาะ
ครับ
ฮะเพราะว่าเมตาเราไม่ต้องใช้เลยมันร้อน
อ๋อ
ของเราเนี่ยคือฝังไปอย่างนี้แล้วน้ำมันไหลก็ช่างมัน
ครับ
ถามว่าไหลแล้วมันเน่าไหมมันไม่ได้เน่านะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยฮะ
ไม่เน่า
เนี่ยมันไม่ได้เน่านะเห็นไหมเนี่ยเปลือกขาวเขียวไหม เห็นไหมเปลือกเขียวไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ครับ
เนื้อไม้ยังเขียวไอ้ที่ไหลออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำเสียที่มันออกมาจากต้น
ครับ
เห็นไหมเนี่ยมันยังเขียวเนี่ยเปลือกแต่บางคนคิดว่ามันเน่าแต่ไม่เน่า ให้เขาใช้เวลารักษาตัวเขาเองหนึ่งปี
ครับ วันนี้ฝังได้สามสี่รอบ
มิมิฉะนั้นเราไม่ต้องเป็นห่วงมัน ฮะอย่าเป็นห่วงฝังฝังไปน้ำไหลน้ำเสียออกมาอันนี้ถูกวิธีแล้ว จริงๆโมซันคิงไม่ได้ปลูกง่าย ถ้ายาไม่ดีใบจะไม่ดำอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้โห
อันนี้ขนาดอยู่เหนือนะยังได้ใบขนาดนี้เลย
แต่ว่าดูไม่เป็นนะว่าเป็นโมซันคิง
ครับ
เออ
แต่ว่าเออเอ๊ะทำไมกลิ่นมันแปลก
เนี่ยอันนู้นหมอน
ตัวนี้มูเหมือนกันครับ
นู่นหมอน ต้นนู้นอย่าเถียงหมอนเลย
<laughs> ครับ
อ่าหมอนทอง
ครับ
นู่นต้นนู้นก็หมอนอันนี้โมซันคิง
อ๋อ
อันเนี้ยหมอนอันนู้นโมตัวนู้นโม อ่าดูใบฮะใบเล็ก
เล็กเนาะ
อ่าตัวนู้นหมอน
หมอนใบ
อันนู้นหมอนมิฉะนั้น
ใบมันจะเขียวอ่ะ
ต้นไหนนะอ๋อ
ช่วงนี้ผมแนะนำให้ปลูกหมอนมากที่สุดอย่าไปปลูก
ครับ ผมเปลี่ยนแล้วครับ
คือคือ
ครับเปลี่ยนเป็นหมอนแล้วครับ
แล้วไอ้พวกนี้มันจะออกดอกยากนะเดี๋ยวดูทำดอกแล้วจะรู้เลยออกดอกยากเดี๋ยวเราฉีดหมอนไว้สักต้นหนึ่งหรือสองต้นแล้วดูหมอนมันจะออกง่ายกว่า
ครับ ครับ
หมอนก็โมนะ
เพราะไอ้พวกนี้ใบมัน ถูกนี่มันทุเรียน
เจ้าของบอกว่าเป็นโมแต่ว่าป๋าก็ยังดู
มันเป็นทุเรียนใบหนามันจะหนักมันจะทำยาก
อืม
มันจะทำยากหน่อยนึงแล้วบังคับก็ยาก
ครับเมื่อก่อนมันหนาวครับเหนือนะครับ
หมอนทองมันเป็น
ใช่
ผมลองปลูกหมอนแล้วมันขึ้นโตขนาดนี้มันยังตายครับเลย
เป็นทุเรียนที่แปรสภาพได้อย่าง อย่างนี้
ไม่ใช่ มันที่มันตายมันไม่เกี่ยวกัน
ครับ
มันตายเพราะไม่มียาป่าแหวงเออมันไม่ใช่ว่า
อ๋อได้ ตอนนั้นยังไม่รู้จักครับตอนนั้นยังไม่รู้จัก
ใช่ ไอ้ที่มันตายอ่ะเพราะไม่มียาป่าแหวงมันไม่ใช่ตายเพราะว่า
ครับ
ล้วนเลยครับ
เราทำทุเรียนแล้วมันตาย
แปดปีแล้วยังบ่ได้กินลูกเลย
ครับ
ของป่าที่จันทร์ก็ตายเออ
ครับ ผมเลยเปลี่ยนมาเป็นโมเลย
มันมันไม่ได้ตายเฉพาะที่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนหรอก
จนนี้เพื่อนพวกพวกกันเนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
เข้าไปอยู่มันผู้ไปดูแกแก
ที่ไหนก็ตายหมด
ครับ
ของป๋าปลูกไว้เองสมัยก่อนป๋าก็ตาย
บอกว่ากำลัง
ครับ
ป๋ามาเจอไอ้ตัวซอมบี้เนี่ยแหละถึงไม่ตายเออใช่
อ๋อครับ
สามพันกว่าต้นแล้ว
แต่ถ้าไม่มีไม่ได้ตาย
ปีได้หมดละ
ครับ
อ่ามิฉะนั้น
มูซังคิงมันเลี้ยง
ทำตามแค่นั้นนะครับจบเลย
ครับ
ผมมอนผม
ครับ
แต่หมอนทองอ่ะ
ฮะ
เข้าปีที่สี่มันก็หน่วยคนเดียวมันแล้วครับ
เลี้ยงง่ายที่สุด แม่นหมอนทองจะเลี้ยงง่าย
ฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคือมันแปรสภาพ
ฮะตามนั้นเลยแล้วของป๋า
ค่ะ
อยู่ใกล้นี้เองครับไม่ไกลครับ
อยู่ไกลไหม
ป๋าอันนี้เขารีบจะมาแต่งกิ่งถือ
คนละฝั่งถนนกัน
อ่าไปไปไปได้ไหม
มีดขอมาจะแต่งกิ่งปรากฏว่า
ได้ครับได้ครับ
อ่าไปไปสวน
แต่งกิ่งไว้สวยมากใช่ไหมไม่
อ๋อ
สวยอันนี้ใช้ได้ไม่ต้องแต่งแล้ว
ต้องแต่ง อันนี้ไม่ต้องแต่งเลยค่ะเพราะว่าแต่งกิ่งไว้ผ่าน
ก็ใช้
แต่ถ้าต่อไป
ดูดูสูตรของแกตลอด
ต่อ ต่อไปไว้ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราจะฉีดสารเนี่ยเราเอาแขนงไว้ก่อนเลย เรายังไม่ต้องตัดออก
อ่า ก่อนที่จะฉีดสารค่ะแขนงอย่าเพิ่งตัด
อ๋อครับผม
แล้วใบเวลาฉีดสารให้ใบอยู่ในเพประมาณนี้สุด
ประมาณนี้
คือสุดแล้วฉีดเลย
ครับผม
อันนี้ก็เกือบแก่แต่ต้องฉีดเพราะว่าถ้าไม่ฉีดตอนนี้ก็จะเลย
อ๋อครับ
นะเราเอาเลยครับ
ครับครับ
ทำนั้น
ไม่ขึ้นอ่ะ
เนาะ ก็โอเคตามนี้แล้วเดี๋ยวผมไปสวนนู้นอีกสวนเนาะสวนพี่ก็ชื่ออะไรอ่ะ
ได้ครับ
ไปด้วยกันได้ครับ
ครับพี่ฤทธิ์ครับ
เดี๋ยวเราไปดู
ฮะ
พี่ฤทธิ์
ชื่อฤทธิ์ครับ
ตามกันอีก
พี่ฤทธิ์ครับ
อีกหนึ่งสวนนะคะ
อ่าพี่ฤทธิ์ อันนี้สวนพี่ฤทธิ์
อ่าสวนพี่ฤทธิ์เดี๋ยวเราตามไปดูกันจ้า
ครับ
ฮะ
ครับ
หมอนครับอันนี้หมอน
อันนี้
ปรากฏว่าสวนนี้คือสวนพี่
พี่หมาน
พี่หมานครับ
พี่หมานผ่าน
คือ
ป๋าแหวกบอกให้สามผ่าน
อันนี้ท้องนาเนาะ
ครับผม
ถ้า
ป๋าบอกให้สามผ่าน
อันนี้ถ้าเป็นที่เรานะ
ครับสวยเนาะ
ถ้า ถ้าเป็นผมที่แล้วนะผมก็เอานาเนี่ย
<laughs> ครับ
ยกล่องใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำลงล่อง แล้วก็ปลูกทุเรียน
พี่หมาเขาจะซื้ออยู่เขาเจรจากันอยู่
อ๋อ
เขายังไม่ลงตัว
<laughs> ยกล่องเลย
ครับ ยังเลๆอยู่นี่
ผม
ป๋าถือมีดมาก็ถือว่าฟาวนะคะเผอิญเจอ
คิดคิดอยู่คิดอยู่
เอฟ ซี เหมือนกันที่ทำทุเรียนเป็นนะคะเขาแต่งกิ่งไว้สวยค่ะ
ฮะอ๋อแต่งกิ่งสวยฮะ สวย
ดูทุกคลิป
อ่าดูคลิป
ดู
ของป๋าดูทุกคลิป
ฮะ
ดูทุกคลิปเลยครับดูตำราของป๋าแล้วครับที่
ดูทุกคลิปเลยแล้วก็ทำตามป่าเนาะ
ฮะ สวยมาก
อ่าปรากฏว่าถือมีดมาวันนี้ป่าไม่ต้องออกแรงนะคะฟาวฟาวมีขอไม่มีประโยชน์นะคะมาสวนพี่พี่หมานนี่ค่ะ
ไม่ต้องออกแรงครับ แสดงว่าเอฟซีเราเยอะมากเลยอืม
เดี๋ยวผมก็แนะนำทุกคน
พี่สมานนะคะ
ฮะ
น้องๆ
เชียงราย
อ่าเดี๋ยวเราเราไปสวนพี่
เดี๋ยวนี้ก็ปลูกใหม่กันไปครับ
นี่ค่ะ
ฤทธิ์กันเนาะ
ครับครับ
แต่แบบนี้ต้องล้างเอาออกเนาะพี่เขาทาไปเขาไม่รู้นะคะว่าปล่อยไม่ไม่ต้องทาไปเลยค่ะ
ฮะต้องล้างออกครับ อย่าไปวุ่นวายเขาฮะทุเรียนแต่ไปวุ่นวายเขามากก็จะปัญหามันจะตาย
ใช่
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเนาะ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งยาฆ่าหญ้าเลยต่อไปถ้าไม่ให้รกแบบนี้ต้องยาฆ่าหญ้าเลยค่ะกลูโฟซิเนตบวก
ฮะฉีดยาฆ่าหญ้าไปเลยนี่นี่ก็ฉีดแล้วนี่
power plus
อ่านี่ก็ฉีดแล้ว
อ่าเริ่มฉีดแล้วมันจะ
สั่งสั่งยามาฉีดแล้ว
ใช่กลูโฟซิเนตบวก power plus เลยจ้าไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องตัดค่ะตัดไม่ไหวค่ะทางเขาด้วย
น้ำดีมากเลยโหสุดยอดเลย
น้ำดีอะไรดีหมดทุกอย่างนะคะเดี๋ยวเราตอบตามติดตามไปดูอีกหนึ่งสวนค่ะ
คือ ตรงไหนก็แล้วแต่ที่เราอยากปลูก เราก็เอาหน้าดินมากองเลยครับหรือเราขูดดิน
อันนี้เขาจะร่วมรวมกันเป็นชมรมแล้วแล้วก็มีอะไรป่าก็จะมาแบบแหล่งเดียวเลยค่ะ
ดินเดิมเนี่ยเราขูดมาก็ได้ครับแล้วมากอง พูนสัก เนี่ยเท่าน่องนึง
ปลูกก่อนรวยก่อนนะคะอันนี้เชียงรายใช่ไหมป้ามุ้ย
แบแบให้สี่สี่เม็ด เนี่ยปลูกได้หมดเลย
ปลูกก่อนรวยก่อนบ้านแม่
แม่ลาวบ้านแม่ลาว
ตรงไหนที่อยากปลูกได้ปลูกไปหมดแหละ
ลาว
เอาที่ไว้วางเปล่าก็ไม่ได้ตังค์
เดี๋ยวเราตามไปดูอีกหนึ่งคลิปกันนะคะอีกอีกหนึ่งตอนกันเลยค่ะไปดูกันที่สวนพี่เขา
อ่ะโอเค ส่วนพี่ฤทธิ์
สวนพี่ฤทธิ์สวนพี่ฤทธิ์จ้า
อ่าผมมันเมื่อก่อนมันเป็นส้มโอครับ
ก็มาถึงกันแล้วนะคะอีกที่หนึ่งนะคะเป็นสมาชิกของ
ผมผมผม
ของของสวนเมื่อกี้อ่าแล้วมาดูกันที่เราบอกจะมากันอีกหนึ่งสวนนะคะ นี่ค่ะอันนี้เจมุ้ยนำทีมโดยเจมุ้ย
ถอดไม้จาก ถอดไม้ออกจากป่ากำลังงอมอะ เอาไม้ออกจากป่าอยู่
แล้วก็เริ่มทีมออกแล้ว
ต้นสวยมากเลยอะ
นี่นะคะว่า เออ มาดูการใช้ทุเรียนเขาไม่มีความรู้เหมือนกันแล้วก็มาทำตามสูตรป๋า พอได้ทำแล้วโอ้โหเชียงรายนะเราจะได้รู้กันเลยว่าเชียงรายเป็นประมาณแบบนี้นะคะ โอ้โหใบอันนี้เพิ่งฝังเข็มไป
ต้นต้นผลกับปลายผล
โหใบแล้วใบแบบสุดจริงอ่ะ โหสุดยอดจริงๆเลยนะเชียงรายนี่ต่อไปนี่ก็จะเป็น โอ้โห นี่นะคะสมบูรณ์มาก อันนี้ก็เคยได้ลูกมาหรือยังคะเนี่ย สามปีสามปีเหรอ ทุ
ได้ลูกมาแล้วสามปี
อ๋อโอ โอเคตกใจทุเรียนสามปี
อ๋อพี่หมาน
พี่หมานพี่หมาน
อันนี้มันเป็นก้าเก่าป๋า
พี่หมาน ทุเรียนถ้าไม่ฉีดเชื้อแรงๆจากใบก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะ
อ่ามาดูกัน
ตายลงไม่ใช่ตายขึ้น เนี่ย
มาดูป่ากันนะจ๊ะอ่าอันนี้เหรอไม่ฉีดไม่ฉีดเลยนะ
ไม่ฉีดเชื้อแรงๆกันจากใบ
จะเป็นประมาณนี้เลยนะ
เออมันก็จะตายลงอย่างเงี้ยทุกแปลง <laughs> ไปไม่ใช่ คนที่เพาะเนี่ยคิดว่าเอามาเลี้ยงในถุงเนี่ยคิดว่าง่ายแต่ไม่ใช่ง่ายนะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เออคิดว่าหมูไง
อ่า เมื่อกี้ของพี่งาม
เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็มาตั้งคิดว่าเหวียงน้ำแล้วก็ไม่ตาย ปรากฏว่าตายหมด
ปรากฏว่าเป็นแบบนี้ค่ะ
ตายหมด
อ่าไปดูอันนี้กันอันส้ม
อันนี้ก็ปลูกไปกี่ร้อยแล้วเนี่ย
ชุดนี้ร้อยกว่าครับ
ตะกี้ลืมเอามีดผม
สองสองร้อยกว่า
ขอมีดนะ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะเนี่ย เอาของเราดี อันนี้กลัวไม่ถนัดเดี๋ยวไม่เจาะกัน
ก็ ไม่ไม่ได้ล็อกค่ะ
คือกิ่งต่ำอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ต้องเอาเราตัดเลยครับ เนี่ยฮะ แล้วเวลาออกออกงี้ฮะดึงออกมาให้หมดอย่างนี้ครับ
เนี่ยมาเข้าสวนกันนะคะ
ฮะดึงออกมาให้ให้สุดฮะ
มีอะไรถามป๋าถามได้เลยนะคะใครที่ทำทุเรียนไม่เป็นมือใหม่ถามได้เลยนะคะ
ฮะ เนี่ยเราต้องเราต้องดึงมาอย่างนี้ ฮะ
ของพี่เจ้าของสวนเนาะ
เนี่ย
ครับผม
อ่าเจ้าของสวนขอติดอันนี้นิดนึงค่ะ มีอะไรถามป๋าถามได้เลยนะคะ
แล้วก็หญ้าก็แหวกโคนแล้วก็ฉีดยาหญ้าเลยไม่ต้องทำสนใจมัน อันนี้สวยทุเรียนสวยเลยเนี่ย
ใช้ใช้ชุดของป๋าแสวงแล้วเนาะ
ไอ้พวกนี้ถ้ามันไม่เป็น
ตั้งแต่ปลูกเลยครับ
อ๋อตั้งแต่ปลูกเลย
ครับ
ถ้าพวกนี้ถ้ามันไม่เป็นตังอ่ะเราฟันทิ้งให้หมดคอนทิ้งให้หมดเลยจบเลยไม่ต้องเอาแล้วเวลาแต่งฮะแต่งมาอย่างนี้ฮะสองปีแล้วเราต้องแต่งแล้วครับเนี่ยเห็นนะฮะ
ปลูก ครับ
นี่
อันนี้หนามดำฮะผมลงปลูกดูเฉยๆ
เนี่ยแต่งนี่ฮะ
หนามดำหนามดำ
โอชี
โอชีครับ
โอชีหนามดำ
อะไรก็แล้วแต่มันก็แต่งพันเดียวกันหมด
ใช่ครับ <laughs> นี่นี่ดูป่า เหี้ยมกว่านะเฮ้ย <laughs> โหดกว่าโหดกว่า
แต่งโหดเหมือนโกรธเมียก็ต้องแต่งแบบนี้
โหดกว่า
แถวนู้นเริ่มจะค่อนส้มออกกันหมดแล้วนะ
<laughs> เอาที่ฝางเยอะครับ
ใช่ใช่เอาส้มออกค่ะ
เยอะ
ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
เพราะว่าทุเรียนเริ่มโตสามปีสามปีสี่ปีใหญ่มาก
พักพวกผมพักพวกผมนี่ยางพาราเนี่ยเอาลงเป็น ห้าสิบไร่ร้อยไร่เลย
เอาออกหมดเลยใช่ไหม
ครับ วันนี้เขาเขาเขาไม่อยู่เพราะว่าจะชวนมาหาป่าเหมือนกันคนหนึ่งอยู่เขาเป็นคนสงขลาเขาขึ้นมาไม่ทันอีกคนหนึ่งเขาเป็นตำรวจรับเสด็จเขาไม่ <laughs> ก็เลยไม่ได้มา
มาไม่รอด
นี่พอแต่งแล้วจะโปร่งโล่งสวยค่ะ แต่งให้ถูกนะคะบางคนคิดว่าแต่งง่ายๆแต่ถ้าคนดูไม่เป็นเนี่ยบางทีไปแต่งผิด
ครับ
แต่งสลับไม่ถูกต้องกลายเป็นทุเรียนเสียทรงเป็นทุเรียนพิการนะแต่งแต่อย่างพี่เขาอย่างเงี้ยแต่งกันเป็นอยู่แล้ว
แต่งงี้ให้หมดเลย
อ๋อ
เพราะ
นี่เห็นไหม
ครับครับ
ถ้าดูตามป่าก็จะรู้กันอยู่
ฮะ
ติดตามด้วยนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามคลิป
ป้าป้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
เอ่อนี่มีกายสิทธิ์นี่นี่
อ่า
ครับ แต่อย่างเงี้ยเราเอาออกไปเลยฮะ
นี่ขอสถานพบนี่ค่ะครับครับอย่างนี้
ฮะ แฮ่
ครับ
เลย
เมื่อตอนนั้นนะป่ามันชื้นๆมันแฉะแฉะนะ
ครับ
ผมฝังเข็มไปได้สองวันนะมันตรงตรงตรงนี้มันแห้งไปเลย
หาย ใช่
มีอะไรถามมีอะไรคุยคุยได้เลยนะคะฝังเสร็จไม่ต้องอุดรูนะคะ
นี่เห็นรอยอยู่ของผม มันยังยังไม่ถึงอาทิตย์มั้งฮะ
เพราะเราจะเอากิ่งไว้ตรงลูกมันงี้ เนี่ยเราต้องเอาลูกมันยื่นออกไป
ป่านี่ไปสวนไหนนี่ลุยสวนนั้นทุกสวน
ฮะ
บอกเลยข้าวเห็นกิ่งทุเรียนไม่ได้
ความจริงมันเป็นมันเป็น
นี่ทีอย่างงี้ที
มันมันเป็น มันเป็นไอ้นี่กับกับคนสวนนะฮะ มันทำให้คนสวนมั่นใจครับ
ทุกคนกำลังตกใจอยู่ ฮะ
มันทำให้คนสวนมั่นใจครับว่าถ้าทำอย่างนี้โอเค
ใช่บอกเลยว่า ทุกที่หกหมื่นสวนเจ็ดหมื่นสวนเนี่ยใช้ยาป่านี่บอกเลยว่าดีจริง
เราเริ่มแต่งแต่งว่า ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับไอ้
นี่แหละแต่งเลยนะนี่แหละแต่งเลยเลย
ครับ
ประมาณเนี่ยเราแต่งได้เลยค่ะ ที่ที่สวนเวลาทำหกเดือนแต่งเลย
อ๋อ ครับ
หกเดือนพอหกเดือนทุเรียนเริ่มโตนี่แต่งเลยค่ะแต่งตั้งแต่เล็กๆไปเลยจะแต่งง่าย
อ่า
อืม
โอเค
นี่สวยงามตามท้องเรื่อง
แค่นี้แหละครับ แต่เดี๋ยวพอนี่เขาโตมาเขาก็จะออกมาอีกเนี่ยอันนี้เขาจะออกมาเรื่อยฮะอย่างนี้ก็ออกมาเรื่อย มันก็จะเป็นพุ่มมันเอง
อืมครับ
ต่อไปใครที่อยู่เชียงรายเนาะ
อันนี้ก็สวยแล้วนะเนี่ยแต่งได้หมด มิฉะนั้นก็
ครับ
ถ้าเนี่ยมันไม่เป็นตังอะเนาะมันก็อย่างเงี้ยไม่ได้ตังอะ
ก็ก็ ก็ แรงนี่แหละครับ
ต้องสังเวย
ครับครับ
โอเคงั้นเราไปดูต้นใหญ่กันทีนี้
ก็บอก
ครับ
ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องทำสารเนาะอ่า
สั่งเสียกันให้ดีนะ
ครับผมครับผม
บอกเอ่อ
จะอยู่หรือจะไป
ทุเรียนจ๋าส้มลาก่อนอ่าเดี๋ยวคลิป
จ๋าทุเรียน
อ่าส้มโอจ๋าส้มโอจ๋า
ลาก่อนเนาะ
เอ้ยทุเรียนจ๋าส้มโอลาก่อน
ตรงนี้ต้นใหญ่ครับป๋า
อันนี้ อ่ะทางนี้แล้วก็ได้ปะ
ครับ
ไปดูกันอีก
วันนี้เรามาดูเรื่องจะลงสารเนาะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะทางเหนือเนาะ
ครับกำลังจะ
จะเริ่มออก
ทำท่าทำท่าเฉยๆแต่แต่ผมผมก็อยากไม่อยากให้มันเอาเพราะทุกปีที่เราทำอย่างป๋าว่านะถ้ามันถ้ามันไปโดนหนาวแล้วดอกมันจะชะลอมัน
ไม่ใช่คือตอนตอนนี้เราก็จะไปให้เราต้องให้น้ำตลอด
ครับครับก็โชยไปเรื่อยๆครับ
เราฉีดสารอ่าเราฉีดสารเสร็จเราจะให้น้ำตลอดเลย
โอ้โหดินดีมากเลยอ่ะ
ดินดี
ถูก
ทางนี้ดีกว่าไหมป๋า
ได้ครับ
ห้องน้ำ
สวยมากโอ้โหต้น ใบ
โหใบแบบ
ผมยังทำเป็นเพี้ยไฟอยู่เลยนะ มัว
ดิน
มัวแต่
อันนี้น้ำดีมากเลยนะข้างบนนี่เนาะ
พอได้อะป๋าของผมผมผมมันทำสระ
อืม
ดินไงป้าดูดินแดงดิดูดินดิ
ไว้
ดินแบบมัน
อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยเราพร้อมที่จะเอาดอกนะ กิ่งพวกเนี้ยพอเลยขนาดเนี้ยพอ
ครับ
นะฮะทีเนี้ย เราตอนลงสารเดือนเนี้ยแล้วเราก็น้ำเนี่ยเราจะต้องให้อยู่นะครับ
ครับ
ต้องให้ทุกวันสองวันให้สองวันให้
ครับ
คือต้องขึ้นน้ำตลอดเพราะเราฉีดสารตอนนี้ใส่ปุ๋ยเร่งหรือยังครับ
ใส่ไปแล้วครับใส่ไป
อ่าใส่แล้วโอเคเลยเตรียมต้นแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ฉีดสารเพโค อ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยครึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรอีเวสามร้อยยาจับใบสามสิบซีซีฉีดพ่น
ครับ
ให้ทั่วทรงพุ่ม
ครับ
นอกในนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วอย่าซ้ำนะครับซ้ำหนึ่งก็คือหนึ่งสองก็คือสองเท่าเลย
อ่าฮะ
มิฉะนั้นเราจะฉีดแค่รอบเดียว
ครับ
ฮะฉีดทุกต้นที่เราที่เอา
ครับ
ฮะเพราะเนี่ย ของป๋าเนี่ยเขาฝังเข็มไว้แล้วมิฉะนั้นเนี่ยปกติเนี่ย
ครับ
<coughs> มันจะมีโรคมีอะไรแต่เนี่ยไม่มีโรคเลย
อันนี้ไม่มีฮะ
ป๋า มีหลายๆคนบอกว่าผมปลูกมันแล้วก็ตายก็ตายอะไรฝังเข็มแล้วไม่ตาย
ครับ
ฮะต้นจะสวยทุกต้นเลย
ครับ
อันเนี้ยเขาเรียก เอฟ ซี ตัวจริงทำตามตลอด
ครับผม
ก็เลยได้มาสภาพนี้
ใช้ ใช้ใช้ตั้งแต่ปลูกแหละ
อ่าเนี่ยเนี่ยเขาเรียก
ครับ
เอฟ ซี ตัวจริง แล้วก็ใช้ยาชุดแรกๆกระชากใบดูฉีดใบโอ้โหใบ
ครับ
ฮะดีดีสุดนะครับ หลังจากนี้มันถือว่า เราทำครบกระบวนการ ตั้งแต่ต้น
ครับ
หลังจากนี้ก็คือจะเอาลูกนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมตัดทุเรียนรอบแล้วถ้าเกิดผมมีเวลาผมจะขึ้นมาอีกรอบนึง
ครับ
มากินทุเรียนที่สวนนี้ด้วย
ครับ
เนาะ
อาจารย์เฉลิมชัยเขาเคยมาชิมนะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวจะได้มากินทุเรียนสวนนี้ด้วย
ครับ ครับครับ
ก็หลังจากนี้ก็ให้ทำตามวิธีของเราแล้วกันคือ
ครับผมก็
หลังจากฉีดสารมาแล้วสิบวันนะครับ
ครับ
เราก็ฉีดชุดสะสมอาหารกดใบให้ได้ ทุกสักห้ารอบ
ครับ
พอหลังจากห้ารอบแล้วเราก็คาดโคน แต่งแขนงออกคาดโคน
ครับ
เดี๋ยวก็จะเห็นตาดอกเลยฮะ
ครับผม
ฮะเอาตามนี้เลยนะครับไม่ยาก
เนี่ยผมก็แอบผมผมแอบผมแอบไป โทรไปหาป๋าบ่อย
ครับ
นะ
เทคนิคดีๆจากป่านะคะ
ครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่เชียงรายกันนะคะ อยู่กันที่เชียงรายนะคะ มาดูป่าแสวงนะคะ ประชันชิดถึงเนื้อถึงตัวบอกกับชาวเกษตรกรว่าทำยังไงให้ได้ตังค์กันนะจ๊ะ ก็ใครที่อยากจะให้ป๋าเอ่อมาดูแลตามสวนนะคะ รอบต่อไปรอบหน้าหลังจากที่เราไปเชียงใหม่กันแล้ว เราจะไปที่ไหนกันต่อก็ถามได้ แล้วก็อยากให้ไปที่ไหนก็ทักกันมาที่เพจได้เลยนะคะ ที่เพจป๋าแสวงการเกษตรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ป๋า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก ห้า หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด หรือเบอร์เจ๊เหมียวนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สอง สอง สี่ สี่ เก้า นะคะ บอกเลยว่าทำตามขั้นตอนของป๋าแสวงแบบถูกวิธี รับรองว่าป๋าเหยียบสวนไหนรวยสวนนั้นป๋าแสวงนะคะบุกสวนใครก็ยินดีป๋ายินดีไปทุกสวนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ป๋าแสวงการเกษตรด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า